ล่าสุดเป็นแบบนี้ อีดายอง มือเซตคนสวยชาวเกาหลีใต้ที่ปัจจุบันไม่มีทีมเล่น ภาพ อัปเดตชีวิตของ อีดายอง ที่ปัจจุบันไร้ต้นสังกัดและอยู่ในช่วงปล่อยให้กระแสดราม่าในบ้านเกิดซาลงแต่ก็ยังเดินหน้าลงรูปอัปเดตชีวิตในอินสตาแกรมต่อเนื่อง อีดายองมือเซตชื่อดังชาวเกาหลีใต้วัย ยี่สิบเก้า ปียังคงเป็นหนึ่งในนักวอลเลย์หญิงที่แฟนๆติดตามมากที่สุด แม้ปัจจุบันเธอจะไม่มีสโมสรต้นสังกัดอยู่ก็ตามหลังจากก่อนหน้านี้เธอต้องเผชิญกับข่าวฉาวเรื่องปัญหาส่วนตัวในประเทศเกาหลีใต้จนส่งผลให้ไม่สามารถลงเล่นในลีกบ้านเกิดได้อีกนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ภายหลังเหตุการณ์ดังกล่าวอีดายองเลือกย้ายไปเล่นในต่างแดนเพื่อเดินหน้าต่อในเส้นทางอาชีพในยุโรปทั้งกรีซ โรมาเนีย ฝรั่งเศสก่อนจะมาลงเอยกับซานดิเอโกโมโจซานดิเอโกโมโจ ทีมในลีกสหรัฐอเมริกาเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ซึ่งเธอได้รับความสนใจไม่น้อยในฐานะผู้เล่นฝีมือโดดเด่นและมีฐานแฟนคลับเหนียวแน่น อย่างไรก็ตามหลังจบฤดูกาลล่าสุดสถานะของเธอกลายเป็นผู้เล่นไร้สังกัดและยังไม่มีรายงานว่าเธอจะย้ายไปร่วมทีมใดต่อไปในตอนนี้ แต่ในอินสตาแกรมเอลีโอสองเธอยังโพสต์ภาพอัปเดตชีวิตประจำวันและแฟชั่นลุคต่างๆให้แฟนคลับได้ติดตามอย่างสม่ำเสมอ